สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ
เชื่อว่าอาการหึงหวงนั้นมีอยู่ในตัวของทุกๆคนครับ คนเราจะไม่มีความรู้สึกเหล่านี้เลยก็ไม่ได้ครับ หากคุณไม่มีอารมณ์หึงหวงนี้ แสดงว่าคุณเป็นคนตายด้านเอาซะมากๆ แต่เมื่อคุณมีอาการหึงหวงเกิดขึ้น อันดับแรกคุณไม่ควรแสดงอาการงี่เง่าจนเกินเหตุ แสดงได้พอเป็นพิธี น่ารักน่ารัก แต่ถ้าอาการมันหนักเกินห้ามไหว ก็ควรเบรกตัวเองกันสักหน่อย ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู เจ็ด วิธีรับมือกับอาการหึงหวง นำเอามาให้คุณหนุ่มสาวได้ดูกัน เพราะปัญหาเพียงเล็กน้อย อาจจะกลายเป็นปัญหาใหญ่บานปลายได้ จะต้องทำอย่างไรบ้างนั้น ตามไปดูกันครับ ข้อที่หนึ่ง อย่าเพิ่งคิดไปเองฝ่ายเดียว คนเรามักขี้ระแวง คุณอาจจะระแวงแฟนมากจนเกินไป ทำให้คิดไปเองฝ่ายเดียว ว่าเขากำลังจะไปจีบผู้หญิงคนอื่น หรือมีผู้หญิงคนอื่นมาจีบแฟนคุณ คุณอย่าเพิ่งด่วนสรุปอะไร ลองไปถามแฟน หรือไปเช็คผู้หญิงคนนั้นให้แน่ใจซะก่อน เขาอาจจะเป็นเพื่อนกันก็ได้ครับ ข้อที่สอง ต้องรู้ตัวเมื่อมีความรู้สึกหึง หลายคนอาจเคยเป็นโดยไม่รู้ตัว โดยคุณจะแสดงอาการหาเรื่องหรือพูดประชดประชันแฟน โดยที่คุณไม่พูดตรงๆว่าคุณรู้สึกไม่พอใจเรื่องอะไร พฤติกรรมเหล่านี้ล่ะครับ มันแสดงออกว่าคุณกำลังหึงแฟนคุณอยู่ครับ ข้อที่สาม ยอมรับโดยดีว่าหึงและอย่าแสดงออก คุณหึงคุณก็ควรยอมรับ แต่ที่คุณรู้สึกหึงไม่ได้หมายความว่าคุณต้องแสดงออก และการไม่แสดงออกก็จะเป็นการควบคุมตัวเองอย่างหนึ่งครับ ข้อที่สี่ มองให้ออกว่ามีเหตุผลอื่นแอบแฝงหรือไม่ บางครั้งในอาการหึงของคุณนั้นมีเหตุผลบางอย่างซ่อนอยู่ คุณอาจจะรู้สึกหึงหวงแฟน แต่ในใจลึกๆ คุณอาจจะรู้สึกหงุดหงิดแฟนในเรื่องอื่นๆอยู่ก็เป็นได้ อย่างเช่น เขาลืมวันเกิดคุณ หรือผิดนัดคุณ แล้วเอาเหตุผลเหล่านั้นมารวมกับความหึงหวงเล็กๆน้อยๆ จนทำให้คุณโกรธมากขึ้น ดังนั้นต้องมีสติและแยกแยะให้ออกกันนะครับ ข้อที่ห้า ลองมองความสัมพันธ์ในมุมมองของเพื่อน จริงอยู่ที่ความรู้สึกของเพื่อนกับแฟนนั้นแทนกันไม่ได้ครับ แต่การเว้นระยะห่างในความพอประมาณก็ดีเหมือนกันนะ อย่างเช่น เรื่องนี้คุณไม่ควรจริงจังมากจนเกินไป ลองคิดในมุมมองของเพื่อนสาวดูบ้างครับ ข้อที่หก ปล่อยวางเรื่องเก่าๆ อย่าเอาเรื่องในอดีตมาผูกมัดปัจจุบัน จริงอยู่ที่แฟนของคุณอาจจะเคยนอกใจมาบ้าง หรือเคยมีอดีตที่ไม่ดีเรื่องผู้หญิง หรืออาจจะมีอดีตความหลังในครอบครัว แต่มันไม่ได้หมายความว่าครั้งนี้จะเป็นแบบนั้น ดังนั้นควรลองไว้ใจเขาดู และปล่อยวางเรื่องในอดีตไปบ้างครับ ข้อที่เจ็ด เชื่อในความรักของคุณ หลายครั้งเมื่อคุณรู้สึกหึงหวง บางอย่างในตัวคุณเชื่อว่าคุณนั้นไม่ดีพอ หรือแฟนของคุณน่าจะได้รับสิ่งที่ดีกว่านี้ หรือเจอคนที่ดีกว่าคุณ ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะคิดแบบนั้นครับ ดังนั้นเชื่อในความรักของคุณ หากรู้ตัวว่าไม่ดีพอในเรื่องไหนก็แก้ไขเรื่องนั้นครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ เจ็ด วิธีรับมือกับอาการหึงหวง จากทุกข้อที่ได้กล่าวมา การที่เรารักใครสักคน แน่นอนครับว่าอาจจะต้องเจอกับอาการหึงหวง ทั้งที่เกิดจากตัวเรา หรือเกิดจากแฟนเราก็ตาม หากเรารู้เท่าทันกับอาการหึงหวงนั้นได้ เราก็รับมือกับมันได้สบายๆเลยครับ
และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจ อย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ